ผู้ว่าเชียงใหม่ ทุกภาคส่วนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันนวมินทรมหาราชที่วัดสวนดอก ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำทุกภาคส่วนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสวนดอกพระอารามหลวง เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดท่าตอนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพระราชรัชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นำพระสงฆ์จำนวนสิบรูปนำสวดเจริญพระพุทธมนต์ ทั้งนี้การจัดพิธีดังกล่าวเป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคมที่เห็นชอบให้จัดกิจกรรมพิธีสวดพระพุทธมนต์ขึ้นทั่วประเทศ โดยคัดเลือกจัดในวัดตัวแทนของแต่ละจังหวัดในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันนวมินทรมหาราชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงได้พระราชทานพระราชดำริและโครงการพัฒนาไว้มากกว่า สี่พันสามร้อยห้าสิบ โครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีกินดีมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง มีการศึกษามีอาชีพมั่นคงและดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ประชาชนชาวไทยทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน